สวัสดีค่ะมี่นะคะจากทีมงานช่างเซฟแอร์บ้านนะคะ วันนี้นะคะมี่จะพา มาอาสอนนะคะวิธีการใช้งานรีโมท LG นะคะมี่เคยทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ มีหลายๆคนบอกว่า มี่อธิบายไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วก็อธิบายไม่หมดทุกปุ่มนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้สอนการตั้งเวลาเลย การตั้งเวลาตั้งยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า รีโมท ตัวนี้นะคะ LG รุ่นนี้นะ ใช้งานยังไงนะคะ แล้วก็ปุ่มไหนใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวิธีการทำงานของรีโมทแอร์เราเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้นะคะก็คือปุ่มเปิดปิดแอร์นะคะ ง่ายๆ basic นะ ปุ่มต่อมานะคะ ลูกศรขึ้นลงตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นปุ่มเพิ่มหรือว่าลดอุณหภูมิของเรานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะปุ่ม Comfort Air นะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อเรากดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะคะ สวิงก็คือจะขึ้นไปจนสุดนะคะ แล้วก็จะลงมาจนสุดนะคะ ก็คือจะเป็นปุ่มปรับสวิงจนขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดนะคะ ด้วยการกดปุ่มเดิมซ้ำๆนะคะ แบบนี้นะ ต่อมาค่ะเป็นปุ่ม Light Off นะคะ ปุ่ม Light Off ตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นปุ่มที่เราเปิดปิดไฟที่โชว์ แสดงบนหน้าจอนะคะ สมมติว่าเรา ต้องการที่จะนอนหลับนะ ตอนกลางคืนเราไม่ชอบแสงนะคะ เราก็สามารถที่จะปิดไฟหน้าจอด้วยการกดปุ่มนี้เลยค่ะ หรือว่าเราจะเปิดก็กดปุ่มนี้ซ้ำๆนะคะ แค่นั้นนะ ต่อมาค่ะเป็นปุ่ม fan speed นะคะ ปุ่มตัวนี้นะคะ ก็คือ ปุ่มปรับพัดลมนะคะ ใน รีโมทรุ่นนี้นะคะ ก็คือจะมี พัดลมอยู่สี่ระดับนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับระดับพัดลมนะคะ ด้วยการกดปุ่มเดิมซ้ำๆแบบนี้ค่ะ สาม สี่ นะคะ หรือว่าเราจะเปิดเป็นออโต้ก็ได้นะ แบบนี้นะคะ อ่า เข้าใจแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นโหมดนะคะ โหมดตัวนี้นะคะ ก็คือแจ้งไว้ก่อนนะคะว่า แอร์ นะคะ มีอยู่สี่โหมดนะ ให้เราดูตัวนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหม สัญลักษณ์นะคะ จะคล้ายๆอ่า รูปหิมะนะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหม ตรงนี้นะ ตัวนี้นะคะ ในรูปอ่า เหมือนอ่าตัวหิมะนะคะ เขาจะเป็นโหมดคูลนะคะ ก็คือโหมดระบบความเย็นนะคะ โหมดนี้นะคะ แอร์จะทำความเย็นค่ะ ต่อไปเราลองกดโหมดซ้ำๆนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เมื่อเรากดโหมดอีกรอบนึงนะ ตัวนี้จะเด้งมาเป็นโหมด เอ ไอ นะคะ โหมดตัวนี้นะคะ ระบบการทำงาน โหมดนี้จะเป็นการทำงานอัตโนมัตินะคะ โหมดนี้จะตั้งค่าความเร็วของพัดลม และอุณหภูมิภายในห้องโดยอัตโนมัตินะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิภายในห้องค่ะ โหมดนี้นะคะ ก็คือจะไม่มีความเย็นออกมานะ ต่อไปนะคะ โหมดนี้นะคะสังเกตนะคะเป็นรูปเหมือนหยดน้ำใช่ไหมคะ โหมดนี้นะคะเป็นระบบความชื้นค่ะ โหมดนี้จะขจัดความชื้นส่วนเกินภายในห้องนะคะ เพื่อรักษาความชื้นที่เหมาะสมค่ะ โดยโหมดนี้นะคะจะไม่สามารถเพิ่มหรือว่าลดอุณหภูมิได้นะคะ โหมดนี้ก็จะไม่เย็นเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นโหมดพัดลมค่ะ โหมดนี้นะคะจะมีแค่พัดลมที่ออกมานะคะ เพื่อให้ อากาศภายในห้องของเราหมุนเวียนเท่านั้นค่ะ ก็คือแอร์จะไม่เย็นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นโหมดที่ทำให้แอร์เย็นนะคะ จะเป็นโหมด cool ค่ะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ จะเป็นรูปเหมือนหิมะแบบนี้นะคะ เวลาที่เราปรับโหมดนะคะ เราต้องเลือกโหมดให้ถูกนะ ว่าเราต้องการที่จะใช้โหมดไหน ถ้าเกิดว่าเราต้องการความเย็นเราก็ใช้ที่โหมด cool นั่นแหละค่ะ อย่าไปเปิดโหมดผิดนะ เดี๋ยวแอร์ไม่เย็นจะมีปัญหาเรียกช่างอีกนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นปุ่ม Energy Control นะคะ โหมดนี้นะคะก็คือสำหรับคนที่อ่า ต้องการที่จะประหยัดไฟหรือว่าคนที่ไม่ชอบความเย็นนะคะ มันสามารถที่จะเลือกระดับความเย็นได้นะคะ ว่าเราต้องการให้แอร์ของเราน่ะเย็นอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ สามารถปรับได้อ่าสาม สามระดับนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิด เห็นไหมคะ เรากดไปแล้วครั้งหนึ่งก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่าเราสามารถกดปุ่มเดิมย้ำๆนะคะ เพื่อเปลี่ยนระดับความเย็นได้นะคะ โหมดนี้จะเหมาะสำหรับคนที่อ่าไม่ชอบความเย็นเท่าไหร่ หรือว่าต้องการที่จะประหยัดไฟ อ่าประมาณนั้นนะคะ ต่อไปค่ะเป็นโหมดอ่าเป็นตัวนี้นะคะ ปุ่มตัวนี้นะคะ เราจะใช้ในกรณีที่เราเปิดแอร์ใหม่ๆนะคะ จะเป็นปุ่มเร่งความเย็นภายในห้องนะคะ สมมุติว่าเราเปิดแอร์ใหม่ๆนะคะ เราต้องการให้ในห้องเราเนี่ยเย็นเร็วขึ้นนะคะ เราสามารถกดปุ่มนี้ได้เลย แอร์เขาจะทำงานนะคะ เหมือนกับว่าแอร์เขาจะทำงาน เขาจะทำความเย็นในระดับสูงสุดนะคะ และหลังจากนั้น สามสิบ นาทีนะคะ เขาก็จะปรับมาอยู่ที่สิบแปดองศานะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ปรับอุณหภูมิ เพิ่มอุณหภูมิขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ ต่อไปค่ะ เป็นปุ่มสวิงนะคะ สวิงตัวนี้นะคะ สวิงจะมีอยู่สองตัวนะ ปุ่มสวิง สวิงตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นอ่าปรับสวิงขึ้นลงนะคะ เห็นไหมขึ้นลง เราก็สามารถปรับระดับได้เลยนะคะ ดูจากในหน้าจอนะ อาจจะไกลนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนสวิงตัวนี้นะคะ เป็นปรับสวิงซ้ายขวาค่ะ อ่าเห็นไหม เราสามารถกดปุ่มซ้ำๆเลยนะคะเพื่อเปลี่ยน อ่า ตัวสวิงนะคะต่อไปค่ะเป็นปุ่ม Room Temp นะคะปุ่มนี้นะคะก็คือปุ่มตรวจสอบอุณหภูมิภายในห้องค่ะสมมติว่าเราอยากรู้ว่าตอนนี้อุณหภูมิภายในห้องเราเท่าไหร่นะคะเราสามารถกดปุ่มนี้ดูได้เลย อ่าตอนนี้สามสิบสององศานะคะเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเขาจะเด้งอ่าเดี๋ยวเขาจะเด้งกลับมาหน้าจอปกติแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอ่า การตั้งเวลานะคะจะอยู่ในอ่าช่องตัวนี้นะคะช่อง Set Up นะคะ อ่าสมมุติว่าถ้าเราต้องการที่จะตั้งเวลาเปิดปิดแอร์นะคะ ให้เรากดที่ Time ตัวนี้นะคะที่มีรูปนาฬิกาเห็นไหม กดไปเลยแล้วดูหน้าจอนะคะมันจะเป็นรูปดาวอะค่ะรูปดาวขึ้นแล้วเราสามารถกำหนดนะคะว่าเราต้องการที่จะ ให้แอร์ของเราเปิดอยู่กี่ชั่วโมงนะคะเราตั้งเวลาเลยค่ะตัวนี้จะตั้งเวลาได้สูงสุดเจ็ดชั่วโมงนะคะ ก็ ปรับเพิ่ม ด้วยการกดปุ่มสองตัวนี้นะคะ อ่าพอเราได้เวลาที่อ่าเราต้องการแล้วนะคะให้กดปุ่มเซตตัวนี้นะคะ อ่าเห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือตั้งเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่สมมุติว่าถ้าเราต้องการที่จะยกเลิกการตั้งเวลาของเรานะคะก็คือกดปุ่มตัวนี้เลยค่ะ cancel ไปเลย อ่าเห็นไหมหน้าจอของเรารูปดาวก็จะหายไปแล้วค่ะ อ่าแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะเป็นปุ่มอ่า Auto Clean นะคะอ่าให้เรากด เห็นไหมเรากดแล้วมันจะโชว์ที่หน้าจอนะคะมันจะเป็นรูปแอร์กระพริบกระพริบนะคะตัวนี้ก็คือใช้ในกรณีที่สมมติว่าเราปิดแอร์ไปแล้วนะ เราปิดแอร์ไปแล้วนะคะแต่แอร์ของเรานะคะก็คือจะยังทำงานอยู่ตัวคอยล์เย็นนะคะจะยังทำงานอยู่คือคอยล์เย็นเขาจะทำการอ่า มันจะมีแค่พัดลมออกมานะคะเหมือนกับว่าเป่าให้ตัวคอยล์เย็นน่ะแห้งเพื่อที่จะไม่มีกลิ่นอับชื้นเพื่อที่จะลดเชื้อราเหมือนกับแบบว่า เขาจะเป่าให้คอยล์เย็นมันแห้งประมาณนี้ค่ะแล้วเขาก็จะดับเองภายในสามสิบนาที อ่าตัวนี้พอจะเข้าใจ พอจะเข้าใจง่ายขึ้นอยู่นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจหรือว่าอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าสอบถามเข้ามา ในคลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ ทีมงานช่างเซฟแอร์นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะยังไงฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ